มีบุคคลคนหนึ่งให้ข้อมูลกับช่องแปดว่าคาร่าเคยโทรไปปรึกษาเรื่องท้องซึ่งก็ไม่ผิดถ้าเขาท้องแล้วก็ส่งหลักฐานเรื่องการตรวจฉี่มาให้ คุณนกบอกว่าสิ่งที่เขาได้กลับมาก็คือว่ามีผลตรวจของหมออีกอันหนึ่งซึ่งผลตรวจของหมอเป็นใบเอกสารหนูส่งตัวนี้ให้เขาป่ะ
ไม่ได้ส่งค่ะ
เขาบอกหนูส่งเอางี้ไม่ส่งไม่ส่งใช่ไหมอ่ะคาร่ายืนยันว่าไม่ส่ง คาร่าไปปรึกษาเขาวันที่สิบเจ็ดเท่าไหร่ไอ้
สิบเจ็ดกันยาหกเจ็ด
สิบเจ็ดกันยาหกเจ็ดแล้วคาร่าก็ส่งใบตรวจตัวนี้ ให้เขาดูด้วย ใบตรวจตัวนี้คืออะไรไอ้
คือมันถูกระบุวันที่ ยี่สิบสอง กันยาหกเจ็ด หมายความว่าตอนวันที่คุยคือวันที่ สิบเจ็ด กันยา แต่ใบตรวจได้ถูกส่งในวันที่ สิบเจ็ด แต่ดันระบุวันที่ตรวจคือ ยี่สิบสอง กันยา มันเป็นอีก ห้า วันข้างหน้า
ยี่สิบสองกันยาใบตรวจนี้เป็นการยืนยันว่า ไปตรวจอะไร
ไปตรวจเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนว่าท้องหรือไม่ท้องฮะ
หนูอยากปรึกษาพี่หนึ่ง สอง สาม สี่ผมมีเอกสารหมดนะฮะหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วไอ้วันที่สิบเจ็ดดันทะลึ่งส่งใบนี้ไปด้วยใบนี้คือใบตรวจหมอแต่ในวันที่สิบเจ็ดที่ส่งไปใบตรวจมาเป็นยี่สิบสองกันยาหกเจ็ดซึ่งโดยหลักมันเป็นไปไม่ได้ เจ้าหน้าที่รัฐตรวจสอบทั้งหมดแล้ว ไม่มีการแจ้ง ลูกในโรงพยาบาลใดทั้งสิ้น ชื่อหนูไม่เคยให้กำเนิดบุตรทั้งสิ้น เจ้าหน้าที่รัฐตรวจสอบหมดแล้ว หนูท้องไหม
ท้องค่ะ
หนูก็ท้องอีกเหมือนเดิมเหมือนเดิม
ค่ะ
ผมจะเล่าอย่างนี้นะฮะ เจ้าหน้าที่รัฐตรวจสอบเรื่องคาร่าเรียบร้อยแล้วและไม่พบว่าคาร่าให้กำเนิดบุตรโดยไม่มีชื่อคาร่าเป็นแม่เด็กเลย หนูท้องแน่นะ หลังจากนี้ถ้าตำรวจสอบหนูจะต้องไปสู่โรงพยาบาลแล้วนะ หนูยืนยันนะว่าหนูพูดเรื่องจริง
ค่ะ
รัฐตรวจสอบแล้วไม่พบว่าหนูคลอดลูก หนูคลอด